สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อแมคโคร ก็กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์หาซื้อรถมือสองนะทุกคนนะก็มากับเสียอาอีกแล้วผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมทุกคน
ก็เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปซื้อแมคโครก็เป็นรุ่นอะไรนะเสียโคมัสุใช่ไหม
โคมัตสุครับผมรุ่นห้ารุ่น
เป็นโคมัสุรุ่น5ก็คือรุ่นคุณปู่เลยซึ่งผมยังไม่เห็นสภาพรถนะก็คือเสียอานี่เป็นคนไปดูมาให้แล้วใช่ไหมเสีย
ใช่ครับผมได้ค่านายหน้าอีกแล้วทุกคน
นี่ค่ะในหน้าก็มา <laughs> ก็เสียอาไปหาตะลอนดูรถในแมปนี้นะทุกคนว่ามีเท่าแก่คนไหนขายบ้างนะก็ได้ยินข่าวว่าเท่าแก่ที่เขาขายโคมัสุอ่ะเหมือนเขาไปเอาโกเบลคันใหม่ใช่ไหมเสีย
ใช่ครับเสี่ย
โอ้โหเขาเล่นข้ามรุ่นเลยนี่หว่า
โอ้ยแต่โคมัตสุรุ่นห้ายังเนียบอยู่เลยเสี่ย
<laughs> ใช่ไหม
ซื้อมาใช้งานได้เลยอะ
สภาพยังดีอยู่ใช่ไหม
ดีจัดครับ
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมคงต้องไปดูแหละนะเพราะว่าอยากได้แมคโครมาขุดสระมากเลยตอนนี้คลิปนั้นเราก็ซื้อไอ้เมกาไปแล้วเนาะก็คือ
ใช่ครับ
ยังไม่ปั้นเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้จะปั้นใหม่นะทุกคน ก็มีน้องบอกอยากให้พี่ปั้นใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนใครที่อยากให้ผมไปซื้อรถอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะทุกคน ก็ขอกันเข้ามาเลยแล้วก็สติกเกอร์กับเสื้อสวยๆฝากมาอุดหนุนกันได้นะทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างฝากช่องเสียอาด้วยครับผมนี่เผื่อน้องๆยังไม่รู้ว่าชื่อช่องอะไรก็ตามนี้เลยนะทุกคนยศพัฒน์แต่ว่าไม่มี2546นะจะเป็นยศพัฒน์แล้วก็จุดตัว J นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ
ใน TikTok จะเป็นแล้วก็2546เสี่ย
เอาเหรอโอเค
ใช่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเลยเสียเดี๋ยววันนี้เสียจะขับออฟโรดไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปขอรีวิวออฟโรดได้ไหมนี่ <laughs> โอ้โหดูทุกคน
จัดไป
อันนี้แต่งอะไรมาบ้างเนี่ยเสีย
โอ้เสี่ย
ล้อเหรอชุดล้อเหรอ
โชว์โชว์ฟล็อกด้วยนะช่วงล่างอย่างเต็มผมบอกเลย
โหดูดิท่อนี่ตีโค้งออกมาอย่างนี้ด้วยแล้วก็ลายนี่เป็นวินเทจใช่ไหมสนิมเขอะเนี่ย
โชว์ ซับแทงซับอะไร อันนี้เป็นลายครับทุกคนอันนี้เป็นลายนะครับ
<laughs> อ๋อเป็นลายแต่ไม่ใช่สนิมแบบจริงๆใช่ไหมเป็นแรปเอาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหโกหกคนดูอีกแล้วอ่ะ
โอ้แต่โชว์ฟล็อกอะ
<laughs> ช่วงล่างใหม่มากคันเนี่ยแต่คันนี้เป็นรุ่นเชฟโรเล็กนะทุกคน
ไป
นี่แต่ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราออกเดินทางเลยครับผมให้เสียตามหลังมาดีกว่าเดี๋ยวผมนำ โอ้ย เสียงท่อเสียอาเด็ดเกินนะ ไปครับผมลุยเลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวขอสามชาติสักหน่อยเผื่อน้องๆอยากฟังนะ นี่พอหอมปากหอมคอพอนะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเสียระวังหมากัดนะ
เตรียมตัวออกเดิน
ได้ยินเสียงหมาเห่าไหม
ชนครับชนครับ
<laughs> โอ้หมาเห่ารู้สึกว่าจะเป็นล็อกไวเลอร์เปล่าวะเนี่ย
ล็อกไว้เยอะเข้าบ้านไม่ได้เลยเสีย
<laughs> เอากุญแจหายนี่
ล็อกไว้
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางอาจจะยาวนิดนึงเดี๋ยวเพราะว่าอยู่ไกลมาก เอ้ยเดี๋ยวผมขอดูแผนที่ก่อนนะ ดูแผนที่ก่อนละกันออกเส้นไหนนี่
อันนี้อันไหนไม่ตามความสูงกว่าคันนี้
อ๋อออกขวา โอ้แล้วไปเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอีกแล้วหลอนนั่นนี่
บีบแต่ไล่เลย
ไปครับผม
ไล่เลย
โอ้ หัวลากคนดำนั่นนี่โดนจับไหมเนี่ย
โอ้ ควันขโมงโชงเชงเอ้ย
เสียระวังโอ้ยจูบตูดผมซะแล้ว
จะมีคลิปไหนไม่ได้ที่เราไม่ชนกันอ่ะ
<laughs> ไม่มีสักคลิปอะชนกันทุกคลิป
ของแท้ครับ
โอเคทุกคนโหวิวสวยมากตัวเนี้ยดูดิมีน้ำตกด้วยเห็นไหม <laughs> นี่ อาแจ่มแจ้งแดงแจ๋เอ้ยเอ้ยเราจะขับเลนไทยไม่ได้เนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นแมปนอก
ทุกคน ใช่ครับ ทุกคนสังเกตดูได้ครับผมถ้าเสียอาตัวจริงจะมีรอยบุบนะครับ
<laughs> เอ้ยเสียนำหน้าผมเลย
นี่ผมไม่รู้ทางอะดีประเด็น
เอ้ยเดี๋ยวผมบอกไม่เป็นไร อะไรวะคนไปดูรถมาแท้ๆยังไม่รู้ทางเลย <laughs> เอ้ยเสียใจเย็นแหกโค้งนั่นน่ะ <laughs> เอ้า ชิบหายแล้วโอ้โหยังพูดไม่ขาดคำ <laughs> โอ
โอ้
้
ดีน่าจะเป็นขับสี่อ่ะ
ไอเสียนำหน้าผมไปเลย
พอจะดิฟสักหน่อยมันดิฟไม่ได้ยาวิบาก
อย่าขับเร็วเดี๋ยวผมขับเร็วไม่ได้ผมรถใหญ่ <laughs> วันนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูแมคโครกันนะวันนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อคอนเทนต์แบบหาซื้อรถอย่างนี้นะทุกคน พี่จะไปซื้อให้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถอะไรนะทุกคนนะขอเพียงแค่ขอกันเข้ามานะ
ไม่เสียเลย
ตรงมาเลยครับตรงมาเลย
โอ้โหตรงนู้นเขาอย่างชันอ่ะ
<laughs> โอ้แบบนี้น่าเอารถหนักมาดันมากเลยเนาะ
ใช่
เออลืมบอกทุกคนว่าอันนี้เป็นแมปใหม่นะที่มาเล่นโอ้ยเสียเมื่อกี้รถชนอะไรวะ
ลืม ลืมเสียระวังรถสวนไปเสีย
เออว่ะ <laughs> โอ้โหเล่นแต่แบบไทยจนชินไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอผมด้วย
ผมขับ70ตอนเนี้ย
<laughs> เอาตามกฎหมายไทยไงรถบรรทุกไม่เกินเท่าไหร่นะ70ไหม
ใช่ครับ น่าจะใช่เลยขับ70เด๊ะๆเลย
โหเนินเยอะมากอะทุกคนดูดิ เนินเนินแบบนี้เสียอะชอบ
ใช่ครับผม
ปลูกข้างหน้าเป็นเขื่อนด้วยเห็นไหมเสีย วิวอย่างสวยอะดูดิ มุมนี้เป็นเขื่อนนะ
ขากลับต้องจอดถ่ายรูปไปก่อน
เขื่อนยังใหญ่เลยนะ
ขากลับ ใช่ครับ
เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นน้ำจะแห้งนะ <laughs> ตรงยาวเลยครับเสีย นี่ไปเลยครับผม แล้วก็เร็วๆนี้จะมีแจกมอดนะทุกคนเป็นรถเก็บแล้วก็ต่อไปก็เป็นซีรีส์700นะ บอกไว้ก่อนเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าพี่ก็อาจจะประกาศทางเพจแล้วแหละว่าจะแจกรถอะไรบ้างนะ ฝากไปกดติดตามเพจพี่ด้วยเด้อ
โอ้โหโอ้โหสิบล้อจี้ตูดครับจังหวะสิบล้อจี้ตูด
บีบแต่ไล่สักหน่อย <laughs> ตรงเลยเสียตรงเลย เอ๊ะข้างหน้ามันมีทางเลี้ยวอ่ะให้เลี้ยวซ้ายนะ ปีไปเลี้ยวเลยเด้อเดี๋ยวตำรวจจับ
นี่เลยใช่ไหม
<laughs> นี่แหละซ้ายนี่แหละก็จะถึงแล้วมั้ง
อ๋อนี่ไง
ใช่แล้ว โอ้โหลากเข้าได้ไหมเนี่ยเสียมันยาวมากเลยนะเสียมาดูหางให้ผมหน่อยดิ
ได้แต่ ตีวงหน่อยตีวงหน่อย
เสียลงมาดูหางให้หน่อย
ต้องให้ถึงระดับอาจารย์อีกไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ยพ้นครับพ้นครับ สบายครับตรงเนี้ย พ้นสบายสบายเลย จะเสียไปแล้ว
ดูทุกคนผมจะเข้าได้ไหมเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะแคบนะทางเข้านี้ โอ้ยผมตีวงกว้างไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เสียได้ละได้ละ
ไม่กลัวกันชนหน้ามันชนกับไอ้ฟุตบาท
นี่แหละ
<laughs> รถเราแต่งมาสวยซะด้วยเนี่ย
ถ้าตีวงไม่กว้างเดี๋ยว เห็นไหมกันนะเสียตีวงกว้างหางเกือบไม่พอเลย เนี่ย เฉียดไปนิดเดียว
<laughs> โอเคไป เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะว่าสภาพรถแมคโครเป็นยังไงตอนเนี้ยเหมือนผมจะเห็นแค่บูมอาร์มแล้วนะ
รับรองวันนี้ครับบอกเลย
เอ้าเดี๋ยวนะอ๋อไอ้ที่กั้นมันเปิดเองเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจอดหัวลากไว้นี่ก็ได้ ลงไปดูแมคโครก่อนทุกคนเห็นไหมเห็นบูมอาร์มไหม โคมัสูนั้นเราจะ3 2 1ทะแนนนี่ โอ้โหเสียนี่รถเก่าเหรอทำไมโอ้โหสภาพสวยมากคันนี้
สวยเสียสวย
โอ้โหทุกคนดูนะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนี่ดูดิ มุ้งกี่นี่ก็ตามอายุนะโอ้โหรถรุ่น5นี่โอ้ยเกือบ20ปีแล้วมั้งนี่เนาะ
ที่อยาก ใช่ใช่โอ้น่าจะเกินอ่ะ
เออรถ20ปีขึ้นนะคะเนี่ยยังสภาพใหม่ขนาดนี้ทุกคนดูดิ
เอาจริงๆนะสาระรุ่นหน้าเกิดพร้อมๆเราเลยนะ
ใช่ไหม <laughs> โอ้โหเกือบ20ปีแล้วนะทุกคนคันนี้ มุ้งกี่รุ่น5 เอกลักษณ์มากเดี๋ยวผมขอเช็ครอบๆก่อนเจ้ะก่อนสตาร์ทดูไอ้ช่วงไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะช่วงเอวนะดูดิเจ้ามาดูเอวดิ
เสียลองสตาร์ทดู แบบ control ดู
ยังแบบใหม่อยู่เลยนะ
เสียเสียมาดูเสียมาดูเสียมาดูอันน่ะข้อโซ่อะ
ดู ไหน
โคตรชิด ข้อโซ่อย่างชิดอะ
เออจริงด้วย
แท็กอย่างใหม่
ดูดิทุกคนอันนี้เฟืองบักเก็ตใช่ไหมทำไมยังใหม่อยู่เลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โห
สปอกเก็ตอย่างใหม่เลย
แล้วเดี๋ยวไปดูด้านบนกันทุกคนนี่ดูพวกปั๊มพวกอะไรนะ โอ้
อืมรถน้ำก็ใหม่
ใช่ไหม
อู่เนี้ยบจัด
เอ้ยถังน้ำเขาแถมถังน้ำให้เหรอวะเนี่ย
เลย
<laughs> โอ้
เสียเฟรมรถอย่างหนาอยู่เลย
นี่โอเคทุกคนนี่ก็เป็นโคมัสุที่เจ้าของเก่าเขาจะขายออกนะทุกคน เพราะว่าเขามาเอาคันนี้แล้วนี่เป็น โคเบโก้นะซึ่งเป็นรถใหม่เลยเห็นไหมแท็กยังแบบไม่ถลอกบุ้งหยีก็ยังไม่ถลอกนะคันนี้ <laughs> แบบใหม่เอี่ยมเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราลองดูภายในคันนี้บ้างนะทุกคนนี่ภายใน โอ้โหสวยงามจัดเลยทุกคนดูดิ ก็จะเป็นเบาะเฮ้ย เสียดูดิเบาะแต่งด้วย <laughs> โอ้โหเบาะแต่ง
เย้บอกบายบอกบาย
เอ้ยที่จริงนี้ control รุ่น5มันจะเป็น control ที่มันยื่นแบบตั้งแต่ข้างหน้าออกมาใช่ไหมแต่อันนี้มันอยู่ด้านข้างแล้วอะ
เขาเรียก เขาเรียกน่ะเสีย control นะ control ชกมวยอ่ะ
เออผมก็เรียกไม่ถูกผมเคยเรียกอยู่แต่ลืมแล้ว control อะไร <laughs> ก็
เขาเรียก
อันนี้เหมือนเจ้าของเขาจะแปลงมาหรือเปล่าไม่รู้ให้ขับง่ายขึ้นนะนี่ครับผม
ใช่
แล้วก็มีกล่องไฟกล่องวิทยุต่างๆมีหน้าจอแสดงผลด้วย ดูข้างหลังเป็นลำโพงนะทุกคนเห็นไหม โอ้โหคือคันนี้เขาแต่งมาพร้อมเลยนะคันนี้ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงอุ้ยเขาปูพรมให้ด้วยว่ะนี่ <laughs> ยังแจ่มนะ <laughs> ก็คันนี้เป็นโคมัสุ PC 200 รุ่น 5 ใบแท็กเป็นใบแท็กใหญ่นะทุกคนคันนี้เป็นใบแท็ก 80 เซนนะ โอเค ลองสตาร์ทดู เฮ้ย เสียมาฟังเสียงเครื่องดิ
แจ่มเลยครับ
เฮ้ย ปั๊มไม่ดังเลยนะเนี่ยเนาะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวลองยก control ยกอะไรดูก่อนนี้
อืมแจ่มแจ่ม
เฮ้ย เฮ้ยเสียได้ยินเสียงมุกี้ไหม มุกี้อาจจะมีหลวมนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าตามการใช้งานเนาะรถหลายสิบปีอ่ะผมก็แบบว่าไม่คาดอะไรมากเพราะว่ามันรถปีลึกมากนะทุกคน
เอ้ย เอ๊ะ น่าลองอ่ะน่าลอง
เฮ้ย เสีย control อย่างนิ่มอ่ะนิ่มมากเลยนะทุกคนเอ้ยเกือบใส่รถใหม่เขา <laughs> โอ้ยเกือบแล้วมาซื้อรถเก่าเกือบได้เสียตังค์รถใหม่อีกแล้ว
เดี๋ยวดู เดินรถใหม่ก็น่า เกือบจะได้ซื้อรถใหม่
<laughs> โอ้โห ดู boom arm เนี่ยไม่มีเสียงแบบเสียงกระบอกอะไรเลยนะ แบบยังแน่นๆอยู่เลยอะ
คือดีครับคือดี
เฮ้ยเสียมาลองดิ เดี๋ยวให้เสียลองก่อนนะทุกคน ดูดิ control นิ่มมากเลยนะ เดี๋ยวลองดูดิ ขับเป็นไหมปลด safe ลงก่อนนะ <laughs> เห็นไหมโอ้โหผิวเลยนะทุกคน โอ้รถเก่าขนาดนี้ เออเสียลองขยับตัวเดินดิผมจะฟังเสียง เฮ้ยเสียงโซ่ไม่ดังนะ เสีย
เนี่ยเสียเดินเล่นสวิงก็ใช้งานได้ปกติในรถเอวไม่สั่นอ่ะทุกคนคิดดู
เออ เออเออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองทำดูเสียลองทำดู เฮ้ยรถดีจัดเลย
เออว่ะโหยสวยงามเลยทุกคนดูดิ โอเคก็เสียเขาเซียนแมคโครนะเขาก็มาแบบลองทดสอบให้เราดูแล้วก็ตัวเดินโอเคใช่ไหมเสีย
เดินโอเคเลยครับ
อ่าโอเคเลยครับผม มาเสียเดี๋ยวผมขอลองเดินบ้าง อยากลองเดินดูอ่ะ
เลยครับ
ทุกคนดูดิ โซ่เสียงโซ่ไม่ดังเลยนะไม่มีเสียงอีดอาร์ตเลยเนาะ
ตัวเดิน ตัวเดินตอบสนองเร็วมากเสีย
ใช่โอ้โหแจ่มเลยว่ะ มาเสียเรามา test รถกันแล้วสิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือเจ้าของเขาตั้งราคาไว้เท่าไหร่มา
การที่ครับ
<laughs> คันเนี้ยที่เรา test มาเสียมันโอเคเลยเนาะ control ไฮดรอลิกอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเจ้าของเขาว่ายังไงเขาร้องราคามาเท่าไหร่
โอ้คันนี้หนักใจมากเลยเสียเจ้าของเขาแบบยังไงเจ้าของคนมีตังค์อะเสียเขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียสแบบเสนอราคาลองเสนอราคาเข้าไปดูอะ
อ่า โหอันนี้รถ20ปีใช่ไหมตัว200รถ20ตันเนาะ ก็ตัวนี้เป็นโคมัสุรุ่น5ผมขอเอา700,000 700,000เจ้าของว่าไง
น่าจะได้อยู่นะเสียโคมาสุอะ
ใช่ไหม700,000นี่เนาะ
210ใช่ครับ200รุ่นห้าด้วย
ถ้ากดต่ำกว่านี้มันก็น่าเกลียดอะเพราะว่ารถมันสภาพดีมากนะทุกคน
ใช่ครับ
โอเค700,000เนาะคันนี้690,000ไป ได้
ผมให้ราคาดีนะเสียถือว่าเราให้ราคาดีนะ690,000
690,000ได้ เนาะเอาโอเคฝากบอกเจ้าของนะผมขอ690,000นะเจีย
จัดไปครับผม
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรื่องเอกสารเดี๋ยวเราค่อยให้เสียไปเดินเรื่องเดี๋ยวผมขอเอารถกลับก่อนแล้วกันไม่สนแล้ว690,000ไปแล้ว <laughs> เสียถอยเริ่มมาเสียถอยเริ่มมาเร็วๆเขาจะเปลี่ยนใจ
มีไหน
<laughs> ด่วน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  มาเลยเสียมาเลย เอามากลับรถข้างในก็ได้เสีย
ใช่ครับ
ไปกลับตรงนู้นอ่ะ เอ้ยไม่ต้องกลับเดี๋ยวไปออกทางนู้นก็ได้เปิดทางเลย
เปิดเลย
โอเคทุกคนก็คันนี้690,000นะ
โหตัวเดินอย่างนิ่งอ่ะนิ่งมากนิ่งจริง
มีแต่ไหม คันนี้ไม่มีแต่แต่คันนี้มีเพลงนะทุกคนซึ่งผมไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่กลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะ
ได้เสียแต่ก็เราก็เอาไว้ใส่สามเช้า ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยครับ ขึ้นมาแล้วผมรถเข้าไปทับ
โอ้มาแล้วมา ลูกชาย เก่าเขาแต่ใหม่เราใช่ไหมเสีย นี่
ใช่ เอ้ยเสียเมื่อกี้เจ้าของโทรมาบอกว่าราคาโอเคเลย
690,000ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงเลยครับตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับ
ได้เลยเนาะ
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิด เดียว
ครับผม
ซ้ายครับตีตรงมาเลยเสียตรงมาเลย
ตรงแล้วเนาะ
ครับ
โอเค ต้องขึ้นแบบเนียบๆนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างเนาะเสีย
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้มัน โอ้มันกดเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเสียลองกดสายก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาที่วางบูมามก่อน
ได้เสีย
เสียลองรัดดู รัดเลย รัดได้ไหม
ดีกว่า ได้ไหม
<laughs> ได้อยู่จ้ะได้อยู่ ทุกคนก็ ตอนนี้เอารถขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าของบอกว่าราคาดีใช่ไหม690,000
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวทุกคนผมเอารถกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ นี่ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยนะ ไปเลยครับผม
ไปกันเลย
โอ้ข้างหน้าออกได้ไหมเสียลองไปดูทางให้ผมหน่อยดิ
เอาได้นะผมว่า
นี่ไปแล้วครับผมไปแล้วครับนี่ โอ้โอ้เปิดเพลงได้เฮ้ย
มีรถเทรลเลอร์ขายอะไรน่ะ
อะไรนะเจ๊
มีรถเทรลเลอร์ขายเสียเมื่อกี้ตู้คอนเทนเนอร์
มีคอนเทนเนอร์ขาย
ไม่มีคอนเทนเนอร์เป็นรถลากขายอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไปเจ้ โอ้ยเอ้ยเบรกไม่อยู่แล้วรถหนักแล้วเนี่ย <laughs> มาทางนี้มาทางนี้ โอ้โหโอ้โหหนักจัด <laughs> เชียรถโยกเลยอะ
เนี่ยผมมาปิดทางให้เสียเลย
เฮ้ยโอเคขอบคุณครับผม ไปแล้วเด้อเจ้าของไปแล้วเด้อ นี่ รอบหน้าขายโกเบลตัวไหนบอกผมเด้อเดี๋ยวผมมาจัดอีก
<laughs> สีพิเศษซะด้วย
ไปกลับบ้านเรากันนะทุกคน ปึ๊บ โอ้เชียใจเย็น <laughs> โอ
โอ้
้
ไว้
เก่งนี่อะไรวะ สงสัยอยากมีประเด็นกับเสี่ยอาร์ตนั่นนี่
แน่มีประเด็นกับรถเก๋งทุกคลิปเลยจริงผม
<laughs> ไปครับผมไปเลยเดินทางกลับบ้านกันยาวๆวันนี้ โอ้โหได้รถกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาเจ้าโคมัสุคันนี้ไปออกงานกันทุกคน ก็คลิปที่แล้วไปซื้อไอ้เนี่ยนะไอ้เมกามาเนาะแล้วเราก็ได้ใช้งานแล้วด้วยเป็นไปขนหินนะทุกคน
ใช่ครับ
เลยครับผมโอ้โหทางข้างหน้าสวยงามมากนะทุกคนเป็นเขื่อน
ระวังรถสวนมาเด้อเสียนั่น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 ระวัง
เอ้ ยโอ้โหใจหายแวบเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> เฮ้ย โอ้ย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  แรงเกินแรงเกินลูกพี่
ไปเร็วซะด้วย
<laughs> ว่าขับช้าๆดีกว่ารู้สึกว่าจะขับเร็วกว่ารถเปล่าที่ตอนมาอีกนั่น <laughs> เลยครับผมเลยครับ
ต้องรอวิบากหน่อยไหมเสีย
วิบากต้องไปฟาร์ม22ผมว่า เพราะว่าเสียงเล้ามาก
นี่เลย
โอ้
นี่เลย
โอ้โหเสียลุยซะแล้ว
นี่เลย
<laughs> โอ้ข้างหน้าเป็นทางชันนะผมต้องถอนเกียร์ก่อน
เอ้ย สุดจัดครับกันนี้
เสียเลี้ยวไอ้ซ้ายมือด้านหน้านะ
ครับ
จะพาไปที่จอดรถใหม่ ไม่โอเค อุ้ยเสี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 ยโอ้ยชิด
เกือบไปเกือบไปเกือบไป
เกือบเกือบเมื่อกี้เกือบ <laughs> โอ้โหเกือบไปแล้ว เลี้ยวขวาเลยเด้อ
โหทาง
น่าเอารถหนักมาดันมากเลย
เอ้ยเสียรถขึ้นไปคันนึงนะ
โอเคครับ
รถขึ้นไปสองคันครับรถขึ้นไปสองคันครับตัวนี้ ระวังด้วยเด้อเลี้ยวไหนเสียซ้าย
ซ้ายครับซ้ายซ้าย
หรือขวา
โอ้โหทาง ชันมากเลย ต้องระวังนิดนึงนะ ที่ผมระวังเพราะว่ามันมีไอ้นี่แหละหลักกั้นข้างถนนนะ ไม่รู้ว่าจะชนเมื่อไหร่เนี่ย
ใช่อะ หลักกิโลไม่ใช่หลักกิโลอยู่เรียกอะไรอะ
<laughs> หลักข้างถนนนี่แหละเสียถูกละ
เอ้ยมีที่จอดรถเก่าด้วย
โอ้อยากได้พวงมาลัยอีกแล้วตอนนี้
บ้านเก่า เฮ้ย
เสียตรงมาเลย
ตาช่างตาช่างหรือนั่น แบบนี้น่าเล่นอยู่ทุกคน
เห็นไม่เห็นลงรถข้างหน้าไหมในกำแพงอะตรงนั้นแหละ
ครับผม
แต่ตอนนี้ต้องหาทางเข้าก่อน
เนี่ยเสียงโล่งๆเลยทางเข้ากว้างๆเลย
โอเค โอ้เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้สบายระดับเสียเต้แหละ
ต้องเข้าได้ดีวะเนาะ
ใช่
เสียอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้รถมาจอดที่ร้านอยู่เสีย
มีร้านอยู่ใช่ไหมตรงนั้น อ๋อที่ล้าง นี่โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกัน เสียเอาหางลงให้ผมหน่อยดิ ปั๊บ โอเคไปเดี๋ยวเอาแมคโครลงก่อนนะทุกคน เสียเอาสายออกโอเค เอาโบกรถให้ผมหน่อย
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ เชิญต่อสอนอเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
<laughs> ลงเลยเสร็จลงมาเลย ช่วงล่างแน่นแน่นมากคันนี้
ไปครับผม
เสร็จต้องไปซื้อ roller มาสี่ตัว
ใช่เหรอทำไมข้างล่างเออวะ
roller ตัวบนสองตัว
เออวะข้างบนหาย
ไม่มี
แล้วมันค้ำยังไงวะนั่น
ต้องไปซื้อ roller ใหม่แล้วเสีย
โอเค
คุ้มคุ้มนะยังไงก็คุ้มราคาอยู่ดีอะ
เออ
ไปเลยเสร็จไปเลยไปเลยนี่ครับ
ผมจะช้าแล้วทุกคน ปึ๊บ อ่ะโอเคนะ
เอาเขา
ผมต้องจอดรถไว้ไหนนี่จอดไว้ในโกดังนี้เลยเนาะ
ไปลงเลยเสีย ใช่
ลงรถนี้เลยนะ โอ้จอดได้พอดีเลย โอเค เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ อ่ะโอเคผมก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ มาซื้อแมคโครให้ดูแล้วนะทุกคน ใครที่ขอไว้ก็แสดงตัวด้วยนะ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ